พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินออกมาดูต้นไม้ที่ ยกให้ ยกให้ลูกชายเอามาเลี้ยงเนาะ ที่ว่ายุบสวนนะแล้วให้เขาอะ ดูความสวยงามนะ ต้นไม้มาอยู่ในที่โล่ง แล้วดูสีสันเนี่ย สวยมากเปลี่ยนที่ตอนอยู่กันในยายพินว่าสวยแล้วนะพอมาอยู่สวนนี้เข้าเนี่ย ขอบอกว่าต้นไม้อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะใช้แค่ขี้วัวขี้ควายกับ ใบกัมปูจ้ะ แล้วก็กาบมะพร้าวสับดูสีสันนะ เจ้าของบ้านไม่อยู่อะยายพินก็เลยแอบมาส่อง เห็นไหม ความสวยงามนะ สวยมากอะจ้ะ เออนึกอยู่ว่านี้อะไรนี้คือดารา อยู่กับยายพินว่าสวยแล้วนะพอย้ายออกมาข้างนอกสวยกว่าจ้ะ สวยของจริงเลย ขอบคุณตาแดงนะที่ดูแลให้ อันนี้หางกระเบนโอ้ยมีหน่อแล้วนี่ลูก กระเบน ปากกระเบนไม่ใช่หางกระเบน เจ้าของไม่อยู่มาขโมยหน่อขาย ไม่ได้เรายกให้เขาแล้ว ดีมากเลยแต่เซเลนนี่สิจากอยู่กับเราเคยมีด่างมั่งมาอยู่นี่ไม่มีด่างเลย ไม่มีด่างเลยโห ดูแล้วล่ะว่าจะเอาอะไรไปขาย เจอละ กวักโชคเก้าชั้นเจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวต้องมาเก็บเดี๋ยวบอกเขาก่อนไม่ได้หรอก คนเราเราให้เขาแล้วเราจะมาจิจะจิจะไม่ได้ ดูนี้เนี่ย โอ้พ่อจ๋าแม่จ๋าตอนอยู่กับเราในบ้านสีไม่มีเลยพอมาอยู่กับเขาเนี่ยเขาดูแลดีเนาะ สวยงามมากเลย อันนี้โอ้ยายพินว่า วินสันไอ้นี่ยายพินหมดแล้ววินสัน วินสันไอ้อะไรนะวินสันไอ้ สินสิงห์บุรีสวยมากเลยเห็นไหม อันนี้วินสันธรรมดา อันนี้สินสิงห์บุรีจะป้อมป้อมกว่ากัน ดูความสวยเนี่ย เจ้าของไม่อยู่บ้านแอบส่องได้เต็มที่ แล้วดูเนี่ย บอนสีติดมา เมื่อกี้เห็นพระนครใบกลมบล็อกเลย มีหลายๆคนถามว่ายายพินไม่ได้แบ่งพระนครหรอไม่ได้ผ่านะเนี่ยเอามา ขวากเลี้ยงไว้ที่นี่จ้ะ สวยงามมากเลย ยายพินยังมองว่าการปลูกต้นไม้มันยังทำทำเงินได้อยู่นะถ้าเราขยันปลูกขยันดูแลอ่ะ มันก็ยังมีรายได้ยังโอ้โห ดูอันนี้เนี่ย แม่จ๋าเอ้ย เอาโบ เออต้นไม้ออกมาอยู่ข้างที่นี่นะดู ตอนที่อยู่กับยายพินดูว่าดีแล้วนะเห็นไหมพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โรงเรือนเขา มันโล่งอ่ะ เออแบบนี้ให้สีดีกว่าแต่แดงแกสะสมไม้ไว้เยอะนะ เต็มเลย แกซื้อบ้านเก่ามา ความหวังของแกแกจะปลูกบ้านให้ลูกเป็นบ้านไม้นี่ลูกไม่ชอบไงลูกชอบบ้านปูน ออกมาทำอะไรละออกมาเอากระสอบปุ๋ยไปใส่นี่ใบ ใบกำปู บ้านแกน่าอยู่นะ ว่าไปบ้านแกน่าอยู่ กล้วย รังนกนกคนทำรังอยู่ในเครือกล้วย โอ้มะม่วงร่วงเพียบเลย มะม่วงโอ้โหดูมะม่วงแกเนี่ย อุ้ยอะไรมันจะดกปันนี้วะตาแดง ด้วยพลังขี้แมว เขาเอาขี้แมวมาใส่ทิ้งไว้ในเนี้ย ดูเนี่ย ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะขอไปทำงานก่อนนะจ๊ะ